สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เกือบไปแล้วเกือบไม่ได้กินขนมจีนแล้วทุกคนเลยอยากกินน้ำยาขนมจีนปลากระป๋องอะทุกคนแต่ว่าทำไม่เป็นแล้วก็ไปค้นคว้าว่าจะทำยังไงดีนะให้มันอาจจะงงเอ๊ะน้ำยาขนมจีนเขาใส่แบบนี้ด้วยเหรอปายก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคนเพราะว่าปายก็คิดค้นแล้วก็เพิ่งจะหัดทำวันแรกแล้วก็คิดว่าน่าจะใส่อันนี้อร่อยก็เลยใส่มั่วไปเลยนะคะยาขนมจีนนี่ปายเห็นเขาทำเขาจะเอากระชายเอาพริกเอาหัวหอมเอาอะไรไปต้มแล้วก็เอามาปั่นนะแต่ว่าปายไม่นะปายจะต้มตีนไก่นะคะวันนี้จะทำน้ำยาขนมจีนตีนไก่เมนูนี้อาจจะไม่มีใครเคยเห็นหรือไม่มีใครเคยทำนะคะทุกคนเพราะว่าปายคิดอยากกินแบบนี้นึกว่าจะทำแบบนี้แล้วมันจะอร่อยเนาะก็เลยทำดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าโขลกก่อนหน้านี้มีพริกแห้งแล้วก็มีพริกสดแล้วก็หัวหอมแดงแล้วก็กระเทียมเนาะโขลกทุกอย่างให้รวมกันแล้วก็ไปเจียวให้มันหอมคั่วหัวหอมเสร็จแล้วก็ใส่หม้อลงไปจากนั้นก็มาตำปลากระป๋องใส่เลยค่ะจากใส่ปลากระป๋องเสร็จก็ใส่สากกระเบือเข้าไปเลยค่ะอ้าวไม่ใช่นะคะทุกคนเนี่ยมาล้างอย่างนี้นะคะเพราะว่าน้ำนัวมันติดอยู่ตรงสากนั่นก็ใส่ปลากระป๋องที่เราโขลกไว้ลงไปเลยจ้าไปไม่ได้ทำเยอะนะคะทุกคนเพราะว่าจะทำแค่พอกินก็พอแล้วนะกินคนเดียวกลัวกินไม่หมดจากนั้นเราก็มาใส่เครื่องปรุงกันเลยจ้าเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะทุกคนใส่รสดีใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อยแล้วก็ใส่ปลาร้าด้วยจากนั้นก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนเป็นไงน่ากินไหมคะอยากบอกว่ารสชาตินี่หืม
ของเรื่อง คนอร่อยอ่ะ ทุกคน เมนู เปล่า คั่วพริก ค่ะ แน่ ค่ะ หมดอ่ะ ค่ะ
ทำครั้งแรกแต่อร่อยจากเราทำน้ำยาขนมจีนเสร็จแล้วก็มาหาผักกับนะคะทุกคนเพราะว่าขนมจีนต้องกินกับผักเยอะๆมันถึงจะอร่อยแต่ว่าผักกับของเราเนี่ยมันก็อยู่สูงเหลือเกินเราจะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ยสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือหัวปีดูหัวปีกินกับน้ำยาขนมจีนคืออร่อยมากเราจะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ยเพราะว่าหัวปีก็อยู่สูงเหลือเกินแต่แน่ๆต้องเอาให้ได้นะคะทุกคนเพราะว่านึกอยากกินขนมจีนก็เพราะหัวปีนี่แหละนาทีนั้นก็คือนึกอยากจะเป็นแม่นาคจริงๆทุกคนเอ้ยอยากจะยื่นมือขึ้นไปแล้วก็เด็ดลงมาจริงๆเลยในเมื่อเราเป็นแม่นาคไม่ได้เราก็ไปหาอะไรมาปีนนะคะทุกคนเพราะว่าเราจะตัดต้นกล้วยลงมาก็เสียดายนะกล้วยมันยังเล็กอยู่
มาก เนาะ อ่า ค่ะ เฮ้ย ต้นกล้วยเนี่ยก็คือสูงมากเลยหลังคาบ้านไปอีกต้นกล้วยแถวบ้านปลายนี่ต้นเตี้ยๆทั้งนั้นเลยทุกคนคือออกปีมาก็คือตัดง่ายๆอ่ะดูดิต้นกล้วยแถวเนี้ย สูงจัง
ก็ไม่รู้ว่าที่อื่นต้นกล้วยจะสูงแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าที่บ้านปายเนี่ยโอ้ยสูงมากทุกคนเลยหลังคาบ้านไปอีกทีนี้ก็คือลุ้นระทึกมากทุกคนเกือบไม่รอดชีวิตไปกินน้ำยาขนมจีนแล้วโอ้ยเราห้ามยอมแพ้เด็ดขาดนะคะทุกคนเพราะว่าลงทุนขนาดนี้เราต้องสอยมันลงมาให้ได้ทุเลมากจะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ยโอ้ยจะเป็นลำบากลำบนเนาะจะทำยังไงดีล่ะนั่งมองแล้วมองอีกมองแล้วมองอีกยังไม่เข็ดนะคะนั่นยังไม่เข็ดจะจะมาปีนอีกโอ้ยจะให้หัวขมำไปเลยมั้งถอนหายใจอยู่สักพักก็เหลือไปเห็นเหล็กข้างๆเนี่ยทุกคนจะเอาเหล็กนี่แหละสอยมันลงมาให้ได้วันนี้น่าจะได้กินแล้วล่ะเพราะว่าปายคิดว่าจะดึงลงมาแล้วก็มีดตัดเลยก็ไม่ใช่ของง่ายนะคะทุกคนเพราะว่าปายกลัวดึงลงมาแล้วก็ต้นกล้วยมันจะหักจากเราพยายามอยู่ได้สักพักก็ได้แล้วค่ะทุกคนหัวปีโอ้ยกว่าจะได้มาก็ไม่ใช่ของง่ายปากกล้วยเกือบหักหมดทุกคนเมนูที่ลำบากลำบนเหลือเกินทุกคนเลยหัวปีก็คือใหญ่มากหัวปีมาผักกับแกล้มเราก็ยังไม่พอนะคะทุกคนวันนี้เราจะพาไปเด็ดใบแมงลักเนี่ยใบแมงลักก็คือใบหยิกใบงอนี่ปายจะตัดทิ้งให้หมดไหนที่มันออกดอกไปก็จะไม่ตัดทิ้งนะจะเล็มเอาแต่ใบที่มันหยิกมันงอนี่ออกยอดแมงลักที่มันหยิกออกหมดเกือบไม่ได้กินกับน้ำยาขนมจีนทุกคนได้นิดจากนั้นเราก็ไปฝานหัวปีกันเลยค่ะทุกคนแต่ว่าหัวปีนี่เขาฝานเวลาเขาฝานเขาจะใส่มะนาวด้วยเนาะเพื่อว่าไม่ให้หัวปีมันดำอ่ะ
อีก เนาะ รัก นั่น เฮ้ย เลยนะเนี่ย นะ เลย มาก หมดเลย ยอดเนาะ เดียว
แต่ว่าไปไม่มีมะนาวไปก็จะใส่น้ำส้มสายชูนี่แทน
ปีนี้ไปทำเมนูอย่างอื่นอร่อยไหมคะทุกคนแนะนำหน่อยค่ะเพราะว่าหัวปีหลังบ้านนี้ออกทีสามสี่เครือคือกินไม่ไหวอ่ะต้องให้เพื่อนบ้านมาตัดเอาไปกินเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรกินเนาะฝาดหัวปีเสร็จก็มาฝาดกระหล่ำแล้วก็ถั่วฝักยาวนิดหน่อยทุกคนเพราะว่าวันนี้ผักไม่ค่อยเยอะเท่ากับน้ำยาขนมจีนก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะทุกคนมีประมาณ
หลังจาก ผักไหร่
สามสี่ อย่างเนี่ยแค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะทุกคนหลังจากนั้นเราไปตักน้ำยาขนมจีนกันเลยจ้าจ้าทุกคนขอตัวไปกินน้ำยาขนมจีนก่อนค่ะตีนไก่คืออวบมากทุกคนจับเต็มมันเนี้ย
ผักนะ และนะ